อาจอย่างวะ <laughs> อะไรครับ เอาละครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่เกมเศรษฐีนะครับ <laughs> หายไป2 เดือน ผมคิดถึงท่านผู้ชมมากเลยนะครับ <laughs> 2 เดือนนี่ให้หายไปไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ ตามไอ้นี่ก็ งานเยอะมากปิดเทอมแล้วแบบ โอ้งานโคตรเยอะเลย นะครับ งานก็ยังไม่เสร็จเลยเนี่ย <laughs> ไม่ได้มีเวลามาทั้งทำนะครับ นี่แถ <laughs> อันจริงคืออู้ มากครับ ช่วงนี้เป็นอะไรที่อู้มากโลกเกิดอาการ ไม่มีอะไรเซ็งๆทำนะครับ เดี๋ยว <laughs> วันนี้เราจะใช้เรามาใช้ตัวอะไรเล่นดีวะเนี่ย ตัวเก่ามั้งไหมครับ <laughs> ตัวเก่ามั้งไหมครับ เนี่ยเช่นตัวเนี้ย เบติเซ่ ที่ถูกปลุก นะครับ ที่ถูกปลุก ตัวโคตรเก่า อันนี้มันสายลงมาลายใช่ป่ะ จัดจี้ใหม่จัดจี้ใหม่ของบิน ออฟ ไม่รู้ใส่ไปทำไม เบติเซ่ต้องมีดูดนี่หว่าลืม ดูดขโมย15มาเบิ้ลโอเค โอ้ จันจี้ถูกวะเนี่ย หมวกต้องใส่ไหมหมวกจำเป็นไหม จำเป็นไหมหมวกจำเป็นไหมวะ ใส่หมวกทับแม่งโคตรโหดครับ แปน <laughs> ลืมโอ้ my god กลัวหมวกมันไม่ออก เผื่อเกมไอ้นี่อวยเราไม่ได้ต้องจัด นี่ โอ้ผมวะ อยากลองเป็นฟ้ามากเลย <laughs> ผมขอลองเป็นฟ้าดีกว่า เราจะมาตายกันนะครับแหม หลังจาก ตอนล่าสุดนะครับ part ที่4ที่ <laughs> ลงไป เกิดอาการ นั่ง ฟิวแตก นั่งร้องไห้มา <laughs> เซ็งจัดนะครับ เลยแม่งไม่มีอะไรทำ เลยแบบงอนเกมไปมาสัก นานพอสมควรนะครับ ตอนนี้แล้วก็จัดการแผนที่ DLC เหมือนเดิมนะครับ ตังเหลือ2 ล้านนะครับไม่ต้องสงสัยไม่ต้องหาเหตุผลว่าไปทำเชี่ยอะไรมานะครับ มี2 ล้าน มี2 ล้าน เดี๋ยวก็บ่นเดี๋ยวก็ร้องอีกเสียมี2ล้านแล้วหายมี13ล้านตอนแรกมี13ล้านนะครับ เรา อีเวนต์สุดโหดนะครับอีเวนต์ คือไม่อยากจะบ่น <laughs> ขอบ่นนะเหอะคืออีเวนต์คลีโอพัตรานะครับผมได้มือครบทุกอันแล้ว เหลืออยู่ครบทุกอันแล้วครบทุกอันยกเว้นไอเนี่ย A +1 อ่ะไอ A ดินางฟ้ายังไม่ได้เลย เฮ้ยรอกูด้วยโอเคได้แล้วเฮ้ยกด A +1 นะครับ A +1 ผมไม่ได้ A +1 อ่ะแต่ผมได้ทุกอย่างครบแล้ว A +1 อ่ะ แล้วผมแบบ น้อยใจอ่ะแบบไม่ได้อ่ะมันอีเวนต์เหลือแค่ไม่กี่อะไรวะไม่กี่ แค่วันเดียวก็จะหมดแล้วครับ <laughs> เลยแบบ งอนแม่งเอาไปอัพเล่นเอาไปตีขายแม่งทิ้งเอาไปอัพรวมแม่งเล่นเลย ผลสุดท้ายได้ A +1 ต้องมานั่งหาใหม่ พูดง่ายๆคือโง่ <laughs> โอ้โห เฮ้ยลืมเปิดเสียงเกมไม่เป็นไร นะครับ <laughs> ขออภัยด้วยกันนะไม่ได้เปิดเสียงเกม แอเรียลภารกิจนะครับช่วงนี้ก็เกมเศรษฐีก็พัฒนากันไปเยอะนะครับ โอ้โห ชิบหายละ แต่ละคนนี่ระดับ เสี่ยวตูด ส่วนเรามีอะไรมั่ง <laughs> เรามีขโมยมาเบิลนะครับเป็นออฟแล้วก็ออฟเหมือนเดิมมาส่วนอันนี้เป็นออฟ29% ป้องกันโจมตีนะครับแล้วมึงจะออกบ่อยไปไหนเนี่ยเฮ้ยสงสารกูมั้ง มีออฟโอ้โหไม่ตัดฟ้าด้วย เฮ้ยเสียวโอ้ยทอยสี่ ชวบ โอ้โหมันแพงจังวะ โอ้ หมี เห็นมีนูไหมเห็นมีนูไหม ชิบหายละ กดสร้างอะไรมาเถอะ <laughs> ไม่ออก โอ้หมีนี่ไม่ค่อยมีใครใช้เนี่ยระดับ มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่วะลืมละ เท่าไหร่นะครับผมลืม ใค <laughs> รรู้ก็ช่วยบอกใต้คอมเมนต์กันด้วยนะครับ น้องเค้ก ชื่อแต่ละคน ตอนนี้คอนเซปต์เดิมครับ <laughs> มันยังไม่ถึงตาเราเราก็ส่องจี้ชาวบ้านจะช่องเล่น50มีเสียงเลยขออภัยด้วยนะครับพอดีมาอัดตอนวันศุกร์นะครับ <laughs> แต่อัพวันเสาร์แต่อัพพรุ่งนี้ อาจจะเวลาท่านผู้ชมฟังอาจจะมึนๆหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้แผ่นมึง100 เปอร์ไปเนี่ยเฮ้ย ออก สร้างสามสร้างสามออกสาม ป้องกันโจมตี 48% น้องสารเขานะครับ เอ้า อ๋อ <laughs> ลืมดูเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นวันนี้ แป้นออก เอ้ย เล่นแผนชั่วดิฟังจบ โอ้โห แหลกมาก โอ้โห กดคู่ทอยเจ็ด ชวบ และเอาละวัดลุ้น อุ้ย ไม่เด้ง ขอบคุณครับ เขามีคู่มือไกด์ครับ 65% เสียว เสียวมาก เราเล่นลายล่าง เราเล่น ลายบนได้ไม่ใช่ลายล่างพูดผิด ถอยเก้าถอยเก้า สองห้า โอ้ไม่ได้ว่ะ อุ้ยมีดูด <laughs> โอ้ย อีอันเขาน่าจะเก็บเมืองนี้แน่เลย นั่นแต่ทอยน่าจะพลาดนะครับ เอ้ย <laughs> อุ้ยทุบชิบหายแล้ว ทุบอุ้ยเขาไม่เล่นทุบตรงนู้นว่ะ เอาว่าถือว่าเป็นผลดีกับเรานะครับ <laughs> เราจะจบลายแม่ง พี่เลน อุ้ยเอ้ย <laughs> หมูไม่ออกแล้วทอยแว่น เดี๋ยวนะมันจบไม่ได้อะต้อง เนียนเนียนเนียนตีวงตีวงเนียนปิดปิดของแพงของแพง ปิด ปิด ตอนนี้เรามีแผนนะครับ กดผิดเอ้ยได้อยู่ ไม่ออก เฮ้ยมันตัดจริงๆด้วยไม่น่าเลย ทุบเมืองอีกต่างหาก โลก ร้องไห้ อดเลยครับ ไปทำไมโอ้ พูดถึงไซดูดไหมยังไม่ได้ดูดเลยนะวะ มันต้องลองของเมืองคูณเท่า ไหร่ มันน่าจัดซะจริงๆแล้วใส่แปลนฟ้ามาเราไม่กลัวครับ เมืองแพงไม่กลัวกลัวแพง แต่ว่า แปนลูกเอ้ยแปนมาแล้วอย่าเด้งแน่นอน มีแปนฟ้าออก <laughs> คือ เอ้ยออกอีก เอ้ย29%ออกดีมาก ผมคิดอะไรผิด เปิดได้แล้วพี่เลนได้แล้วหาเรื่องตายหาฟรีแล้วครับ เราจะทอย6เบิ้ล4เบิ้ล6ช่วย เฮ้ย ออกไม่ออกเดี๋ยวรู้ โอ้โหยังแพงอยู่ดีว่ะ ขาดไม่ขาดไม่รู้ไม่ขาดด้วย เฮ้ยกดผิด โอ้8ถ้า6นะ ถ้า6นะ เกลียดมากเลย อันนี้ มันต้องสงสัยว่าทำไมมันดูแลกๆนะครับเพราะอันนี้กดอัดหน้าจอไปด้วยมันแบบก็แหลกนะครับมันก็แหลก พูดอะไรงู ทอย5ละมีให้ลองของกันครับ หาเรื่องตายแล้วอันนี้หาเรื่องตายแล้ว โห มันก็ออกจังเลย แอเรียวกับอีอันยังไม่ได้ดูดเลยมั้งเนี่ย ได้ข่าว ใส่ละคังมาซะด้วย โหเบอร์2นี่มีจุดส่งอะไรป่ะเนี่ย คนเรา เบิ้ลทีไปเนี่ย เมื่อทีนี้ อีอันมีเมืองเดียวนะครับเบิ้ลไป ออกมา11แล้วเสียวตกแน่แหละ โอ้ไม่เอา เมืองกู โน ครับ เฮ้ยไม่ออกแล้วว่ะ อยากเบิ้ล12มาก ไม่ถึง ไม่ถึงทอย3ก่อนก็ได้อะ เฮ้อนั่นไงว่าละ รอคนใกล้ๆก่อนเดี๋ยว มีเคลียร์แน่ นี่ก็เบิ้ล2ตังดีแล้ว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  เฮ้ยเบิ้ล โหเบิ้ลกี่เปอร์เซ็นต์วะนะ 28% นะครับ ไม่ออกอีกเลย เอาเบิ้ลช่วย โอ้โห12มันโหดมาก เอาละเอาละ มีละไอ้เหี้ยบิน อุ้ย แล้วไง พวกเขามาอยู่ดีๆไปดึงพวกเขาเฉย โหมันคูณเท่าไหร่มันยังไม่ออกเลยครับ ใกล้ๆโอ้โหมันทอย12แน่เลยวะ เอ้า เมื่อกี้ขึ้นเพลงครับเป็นไอ้นี่ ไหนวะ วัดโลก โอ้โหไม่ต้องวัดโลกวัดสดๆทุบมา เราซ่าหัวด อย่านะ โอเค ไม่มีตัดนางฟ้า เลย เอาแล้ววน <laughs> ทำเองวนเอง น่าสงสารเขานะครับ น้องเค้ก auto แล้วเฮ้ย น้องเค้กกู auto ซะแล้วเจะแสบซะด้วยโอ้โห โอ้ย ปั้นว่ะปั้นทางว่ะ ปั้นว่ะโหเตรียม12วะเนี่ย12 12ไม่12ทำเพื่อ เบิ้ล2ได้ปะล่ะ ขอเบิ้ลเถอะเบิ้ล4ก็ได้ไม่เป็นไรเราไม่แคร์ กูแม่ง โอ้โหมีนางฟ้าว่ะ <laughs> ชิบหายละ โอ้โห ลื่นซะด้วย <laughs> จะตายห่าแล้ว โอ้ย5ชิบ ก็มีนางฟ้ากันทุกคนเลยผมไม่มีออฟตานางฟ้าเป็นคนที่ไม่จนออฟมาก ไม่มีบุญในการสุ่มออฟสุ่มทีไรก็ได้แต่อะไร 70% ได้ อะไรวะ ได้ค่าพันทางเอ้ย <laughs> ค่าเงินเดือนเงินเดือนเพิ่ม นะครับผมเอาไปยัดในออฟ ในของอะไรสักอย่างลืมละ เฮ้ย เฮ้ย ออโต้แม่งยังโหดเลย เมืองกูเมืองกู ทำไมดี เฮ้ยลงเมืองกูมันตังกูไม่มีใช้แล้ว ตังไม่มีใช้แล้ว อย่านะ โอ้ตกคำครับเฮ้ย มีแผนแล้ว ทอยสด อุ้ยสดสี่เว้ย ไม่มีตังค์ เป็นตาที่อันนาถที่สุดแหละครับ อย่างนี้น่าใส่หมวกเสริมมาตั้งแต่แรก ยังไม่มีใครเสียชีวิตเลยนะครับณจุดนี้ และก็ยังไม่มีใครลงเมืองเลย อุ้ย ตกใจ ลง อย่าเบิ้ลเยอะ โอเคครับ <laughs> ออก50ยังออกเลย โอ้ ได้บินด้วย ยังไม่ครบรอบหนึ่งเลย เอาแปนออกอีก โคตรโอ้โห คูณ16ทอย4โอ้โหแบบรัวมีคนละ17 ล้าน ร้องไห้ มีความร้องไห้ เมือง อุ้ย ชิปหายแระ โล มันออก29มันอวย มี500,000เลี้ยว12ไม่ได้ค่ะ12ค่ะ12ราชาตายค่ะ ค่ะ9ค่ะ ดีมาก เรามีแผน ฮึบ อึบแล้วก็ชวบ11อุ้ยแรงไปเปล่า เอ้ยยังได้อยู่ได้อยู่ ชวบ นี่ของฟรีใครๆก็ชอบ41 ล้านแล้ว อันนี้ก็บินจังเลย <sighs> เล่น19 นาที <laughs> ยังไม่มีใครเสียชีวิตเลย <laughs> ขาดเลยนะ ต้องสักทีแล้วมั้ง แบบนี้มันต้องสักทีแล้วมั้ง โอ้ยกาแล้วต้องทอยสี่ <laughs> สงสารเขานะครับ โอ้โหบังคับขาย ขาดน้อยขาดน้อย นางฟ้าขาดน้อย นางฟ้ามีไหมมีตัดนางฟ้าไหม นางฟ้ามีตัดแม่งไม่มีตัดนางฟ้า ครับ ผม ก็คิดนานจังเลย <laughs> เด้งมาชวบโอ้ยได้บินซ้ำสองครับผม อ้าว อ้าว มันดูคนเดียวเหรอ เอ้า งง อ๋อมาคนละ บินอีกคนครับ โอ้ ว่าอีอันร้องไห้อะ อีอันร้องไห้อะ แบบโคตร ช้ำใจมากหุยอีอันต่อเปล่า แบบลงวิหารคริสตัลต่อเปล่าจัดเต็ม กาวตาย น่านเบิ้ล ทำเพื่อใคร โอ๊ย ยอมครับ ยังไม่ตายเลย ฮึบ โอ้ย เอาไป ตอนนี้ขอดูตังค์ให้คนหนึ่งครับ เออ ออกเลยออฟ50อุ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้โห ถอยห้าถอยห้า ถอยห้า ถอยห้า เฮ้ยมันออกมันออก โอ้โห ไม่ออก เอาลงของฟรีบิน บินรัว เมื่อแซ่เลยเนี่ย ดู แลดู แลดู โอ้โห จบเลยครับ <laughs> โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขำกันไป ไม่ได้จริงจังมากนะครับบอก โอ้โห ไม่จริงจังมากเท่าไหร่นะครับเล่นเบลิเซ่ขำๆพอ ก็แบบนึกว่าจะอวยไงแบบ อะไรว่าหมวกออกรัวๆ เหมือนตอนเล่นกับเพื่อนนะครับ เล่นกับเพื่อนนี่แบบ หมวกปลุกเสกมาเล่นยังไง ออกไม่ทุกตาเลย นะครับ เดี๋ยวก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยว แล้วอีเวนต์วันนี้เป็นอีเวนต์อะไรเอ่ย อีเวนต์ ลูกแก้ว triple อู้โอเคครับสำหรับวันนี้ก็อาจจะพาไปนี้กันนะครับ เดี๋ยวก็ เรากลับมาแล้วนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับ เจอกัน